ห้องเล็กๆ แต่เปี่ยมไปด้วยความหมายของวันวาน
ต้องบอกว่าครอบครัวหนูจน แล้วห้องมันเล็กมาก แล้วก็มีข้าวค่ะ แต่ว่าไม่มีกับข้าว
เปิดหกคนดังอยู่บ้านเช่ามาก่อน แม้สภาพจะเก่าแก่ แต่ก็มีความสุขดีครับ ไม่ได้รู้สึกอายใคร ที่มีชีวิตเคยลำบากมาก่อน มองในแง่ดี ทั้งหมดทำให้อดทนจนมีทุกอย่างในปัจจุบัน จะมีใครบ้างนั้นไปชมกันเลยครับ คนที่หก อิงฟ้า วราหะ นางงามขวัญใจมหาชน ถึงกับน้ำตาคลอครับ หลังกลับไปเยี่ยมชมบ้านเช่าเก่าๆ ในจังหวัดสุพรรณบุรี
จะบอกว่าตรงนี้เป็นบ้านที่พี่ฟ้าเคยอยู่ ที่สุพรรณนี่แหละ ที่พูดถึงให้ฟังว่าเป็นช่วงที่น่าจะลำบาก แต่ว่าไม่ลำบากหรอกมันอบอุ่นนะ อยู่กันสี่คน
สภาพดูทรุดโทรม แต่บ้านหลังนี้คือที่อยู่อาศัยในวัยเด็กของเธอ โดยมีค่าเช่าเดือนละราวๆ หกร้อย บาท ถึงจะแคบและเล็ก แต่ก็เต็มไปด้วยความทรงจำแสนอบอุ่น ซึ่งปัจจุบันนั้นเธอได้กลับมาสร้างบ้านหลังใหม่ให้กับครอบครัว เป็นบ้านเดี่ยว มีพื้นที่กว้างขวาง โมเดิร์น น่าอยู่สุดๆครับ คนที่ห้า ซาร่าโฮเลอร์ เห็นตลกเฮฮา แต่บอกเลยครับว่าชีวิตจริงของเธอนั้นแทบยิ้มไม่ออกครับ สู้ชีวิตสุดๆ อาศัยอยู่ในบ้านเช่ามาตั้งแต่เกิด
แต่หนูตั้งแต่เด็กจนโตหนูไม่เคยมีบ้านของหนูตัวเอง
ใช่ไม่มีแต่บ้านเช่าค่ะตั้งแต่เด็กเลย
ก็คืออยู่จากบ้านเช่าโตมาจากบ้านเช่า
ใช่แต่บ้านเช่าจริงๆเออซาร่าบ้านเช่า
ซาร่าจึงยอมเสียสละทำงานหาเงินเพื่อสร้างบ้านหลังใหม่ให้กับพ่อแม่ โดยตัวเองนั้นต้องอยู่คอนโดน้ำรั่วจนเห็นราขึ้นกว่า เจ็ด ปีครับ แต่นับว่าคุ้มค่ากับบ้านหลังงามที่ได้มากตัญญูสุดๆเลยครับ คนที่สี่ เอแคร์จือปาก อินฟลูเอนเซอร์คนเก่ง เปลี่ยนชีวิตตัวเองจากบ้านในสลัมคลองเตย ที่มีสภาพบ้านเก่ามาก เพราะสร้างมาตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง แถมยังผ่านการซ่อมแซมหลังถูกไฟไหม้อีกต่างหากนะครับโดยภายในบ้านค่อนข้างจะแคบและรก มีฟูกผืนบางกับพื้นไม้เป็นห้องนอน จนมาสู่คฤหาสน์สุดหรูมูลค่ากว่า สามสิบ ล้านบาท ให้แม่กับยายได้อยู่อย่างสุขสบาย ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนั้นมาจากน้ำพักน้ำแรงเอแคร์ล้วนๆเลยครับ คนที่สาม ลำไยไหทองคำ กว่าจะดังเป็นพลุแตกมีงานยาวเหยียด เธอก็เคยโนเนม อาศัยอยู่ในบ้านไม้คร่ำครึ มีค่าเช่าบ้านเดือนละ สองพันห้าร้อย บาท โดยภายในบ้านนั้นแทบไม่มีเฟอร์นิเจอร์ข้าวของเครื่องใช้เลยครับเป็นแค่ที่ซุกหัวนอน หลบแดดหลบฝน เพื่อให้มีแรงลุกขึ้นไปทำงานหาเงินในวันใหม่ เรียกได้ว่ากว่าจะมาถึงจุดที่ยืนได้ในวันนี้ ผ่านอะไรมาเยอะ แต่ว่าลำไยก็ทำสำเร็จครับ ซื้อบ้านเดี่ยวมูลค่ากว่า ห้า ล้านบาทด้วยเงินสด เป็นรางวัลให้กับตัวเองและครอบครัว คนที่สอง หนูเล็กภัทรวดี นักแสดงสาวอารมณ์ดี เผยจุดเริ่มต้นของชีวิตกับบ้านไม้หลังเก่าแก่ในจังหวัดพัทลุง ที่อยู่อาศัยในวัยเด็กครับซึ่งเต็มไปด้วยความทรงจำดีๆ ผลักดันให้เธอนั้นขยัน จนสามารถเก็บเงินสร้างเนื้อสร้างตัว และกลับไปรีโนเวทบ้านใหม่ให้กับพ่อแม่ เนื่องจากอยากจะคงสภาพกลิ่นอายเดิมๆเอาไว้ครับ พร้อมกันนั้น หนูเล็กก็ยังทุ่มเงินกว่า สิบ ล้านบาท ซื้อบ้านหลังใหม่ในกรุงเทพ ขยันจนได้ดิบได้ดี คนที่หนึ่ง หม่ำจ๊กมก เข้าเมืองกรุงมาแบบเสื่อผืนหมอนใบครับ บ้านมุงสังกะสี ก่อนย้ายมาอยู่ห้องเช่าสี่เหลี่ยมแคบๆ มีค่าเช่าห้องเดือนละ หนึ่งร้อย บาท แต่ด้วยความหนักเอาเบาสู้ ทำให้ปัจจุบันนั้นหม่ำมีคฤหาสน์หลังใหญ่โต มูลค่ากว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท
อยู่บนพื้นที่ทั้งหมด
เฉพาะตัวบ้านประมาณสามไร่
ใช่ใช่สามไร่
ประมาณพันสองร้อยตารางวา
ภายในหรูหรา ตกแต่งจัดเต็ม มีชีวิตสุขสบาย มาไกลมากๆเลยนะครับ